ฝนตกแล้วมาเก็บเห็ดกัน พอลงรถปุ๊บฝนตกปั๊บเลย ป่าก็เงียบๆแบบนี้ เออเรามาเก็บเห็ดเออเห็ดชื่ออะไรนะนลิน
ภาษาไทยเขาเรียกขาแดงเห็ดแม่มด
เห็ดขาแดง
อืม
เห็ดแม่มดเหรอ
อืม
อ๋อ ป่านี้เขาจะ นลินเขาเคยมาเก็บ มาเก็บหลายหลายรอบแล้วเขารู้จัก
นี่เห็นไหมขาแดงแต่ว่ามันแก่แล้วเราไม่เอา
อันเนี้ยเหรอ
อืม
อ๋อ ดอกใหญ่นี่นะ อ๋อ เห็ดขาแดง จะตามคนชำนาญไป ดอกใหญ่เหมือนที่เราไปเก็บกันเลยอะตอนนั้นอะ
ไม่มันมันปกติจะไม่ใหญ่ขนาดนั้น มันแก่
อ่า คนเขาทำ ทำ ทำคลิปเก็บเห็ดน่ะ ยอด
เนี่ยก็ใช่เห็นไหมเนี่ยขาแดงเขาเรียกขาแดงไหมมันแดงเห็นไหมขามันอ่ะ
ยอด อ่า อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เก็บได้
ยอดล้านวิวเลยนะ คนเขาทำเก็บ
ไม่อันนี้มันเห็ดธรรมดามันไม่ใช่เห็ดดังเขาไม่
อ๋อ
สนกันหรอกถ้าถ้าอย่าง
เหรอ
อีรุ่นอื่นอ่ะเขาจะชอบ รุ่นนี้มันคือเห็ด
อ๋อ
โลหรูไง
อันนี้คืออ่อนหรือไม่อ่อนยังไง
นี่กำลังดีเนี่ยดูดูใต้หมวกมันสวยเห็นไหม
อ่า เออ
อันนี้ใหญ่หน่อยแต่ว่า เหมือนจะเริ่มแก่เห็นไหม
อ่า
เราก็เลือก
เลือกเอา
อันนี้กันเห็บ
เวลาเราเข้าป่า เราก็จะฉีดสเปรย์ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญในการเก็บเห็ด เราก็จะรู้ ให้พี่ฉีดให้ไหม
ฉีดได้ กันยุงกันเห็บได้ไม่
ฉีดให้พี่ กลิ่นก็ออก โอ้กลิ่นฮัดเชยดิ
ทีนี้ก็เลือกเก็บเอา
เฮ้ย
แก่ๆก็อย่าเอามันไปเพราะเราจะเอาไปกินเลย
อืม ตัดไอ้นี่ ตัดรากออกเลย
ตัดตัดรากตรงนี้เพราะว่า คนรักเห็ดเขาจะด่าเอาถ้าเรา ถอนรากถอนโคนเอากลับบ้านด้วย
สองสามดอกนี่ใหญ่ไปใช่ไหม
หนูว่ามันใหญ่ไปหนูไม่เอาพี่ก็ลองดูใต้หมวกมันอะเอาได้ไหม
อ๋อ อืมอุ้ยนี่เต็มเลยเนี่ยตัวเอง
แก่ เล็กๆก็มีเห็นไหมน่ะ
อืมตัวเองตัดเลย
ก็ตัดสิ
แหมจะให้นี่
เห็ดเยอะแยะ
อืมเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วแต่ตกไม่แรง รองเท้าตัวเองใส่ดีไหม ตอนที่เข้ามา ข้างหน้านี่มันรูขึ้นกันพึบพับนะพอเข้ามาลึกๆไป เฮ้ยตรงนู้นมันดอกใหญ่ปะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูดิ พอเข้ามาเรื่อยๆเหมือนมันจะไม่พึบพับแล้ว นี่เห็ด แต่เราไม่เก็บ เห็ดขึ้นเยอะมาก อันนี้ก็ ไม่รู้จัก อันนี้ อันนี้ใช่ไหมนะ อันนี้เดี๋ยวเราตัดไปดีกว่า ไปให้เพื่อนเลือกอีกที มาหัดเก็บเก็บเห็ด อันนี้ก็นี่ลูกมันเนี่ย ลูกเล็กนี่ ลูกน้อยๆเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดล่ม เพื่อนบอกว่าเห็ดล่ม เหมือนกันไหม เขาบอกว่าเอาไป ทอดไข่อร่อย เขาบอกว่าอยากลองไหม เดี๋ยวตัดไปสักสองสามดอก เขาบอกว่าทอดกับไข่จะอร่อย เราก็ยังไม่เคยกิน อุ้ย หายไปแล้วเพื่อน ไปไหนแล้วล่ะ นาเรียน ตายละ มัวแต่เพลินเก็บเห็ดเพื่อนหายไปไหน อ๋อนู่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเร็วมาก เดินเร็วมาก ทางที่เราเข้ามาตอนแรกอ่ะพี่ว่ามัน มันพอมีอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยแวะอีกก็ได้
เออแบบว่า มันมีแต่ตรงนั้นน่ะ แต่เราวนๆเอานี่ตัวเองเดินเร็ว พี่ก็เลยละไว้ กลัวหลง มีกันอยู่สองคนทั้งป่า แต่ฝนตกนี่เราไม่เปียกฝนแล้วแล้วเราอยู่ในป่า ทำอะไรนะลินรู้ปะ ดูสัตว์ อ่า เนี่ยถ้าเราเข้าป่าเราไม่เปียกนะ ถ้าเราเดินอย่างเงี้ยมันเปียกนะเนี่ย ดีเลยที่มีหมวกอันนี้ตัวเองไม่เอาหมวกมาด้วย แต่ป่านี้เดินง่ายนะ
อืมชอบเข้าฝั่งนู้นก่อน
เห็ดล่มเยอะนะตัวเอง
อันนั้นไม่ใช่เห็ดร่มนะน่ะ
เอาเหรอพี่ตัดมาอีกสองสามดอกไม่รู้ใช่ปะ
อ๋อฮะ
ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่เห็ดร่มนะพี่
เหรอ
มันเป็นเห็ดเพร์ลแต่ว่ามีคู่แฝดหนูไม่เข้าไม่ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหม
อ่า อ่า ขึ้นไป
มันไม่ใช่เห็ดร่ม
อ่าโอเค
อันนี้เห็ดร่ม
ดีนะระวังลงป่านะจ๊ะ ต้องตั้งนาวีกลับบ้านป่ะเนี่ย เอาไปลุย เข้ามาอีกเออเนี่ยไม่ ไม่นี่เลย เข้ามาข้างในนี่ไม่มีฝนเลย
ฝนตกไม่ถึง
ดูดิ เพราะว่ามันมีต้นไม้คุม ข้างนอกก็ตกพอเปียกนะ เปียกเลยแหละ ใช่ป่ะ ใช่ที่เคยมาป่ะ
แม่เห็ดพวกนี้ที่จริงมันกินได้แต่หนูไม่มั่นใจหนูไม่เอา
เออถ้าไม่มั่นใจเราก็
เขาเรียกว่าเห็ดไข่มุก
อ๋อ
อ่าเห็ดเพร์ลอะไรของเขานี่แหละ
เห็ดเพลินเห็ดไข่มุกเหรอ
เออเขาเรียก pearl ที่ภาษาอังกฤษเขาเขาเรียกอะ pearl
กินได้แต่ว่าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่เอาแต่สวยมากเลยนะขึ้นคันขาวนะ
กำลังตูมๆ
เออ
จะอร่อยมากแต่ว่า เราไม่กิน
เรากินที่เรารู้ปลอดภัย แต่แต่ป่านี้เดินง่าย
นี่นี่เห็ดแม่มด
ไหน
เนี่ยเขาเรียกเห็ดแม่มด
แม่มดใจร้ายป่ะ เหมือนลูกกระท้อนเลยตัวเอง
<laughs>
ฮะ ตัดตัด ตัดดีๆนะรากเก็บไว้ให้ ขึ้นต่อปีหน้า
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันจะเหลืองเหมือนไอ้นี่เลย เออเขาเรียกอะไรนะไผ่เลย ขมิ้นไผ่อะไรเงี้ย
เฮ้ย
ฮะ
นอน
เออ เราก็ไปตัดก่อน ก็จะได้สักตะตุ่มหนึ่ง แม้จะ
นอนเมื่อกี้
จะดันไม่ทันหนอนซะอีก หนอนเอาไปกินซะอีก อุ้ย สนุกเพลิดเพลิน <laughs> หาเห็ด อุ้ยตัวเอง แต่คงไม่ใช่ตูมนู้น เห็นไหม
ก็นั่นแหละเห็ดเพลินหรือเปล่าไม่รู้
อืม น่าจะมีคนมาเก็บก่อนนะ ก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะ เนี่ยก็แง่แง่อยู่แล้วเขามาเก็บกันนะนะ
มืดมืดเลยตรงนี้จะมืดมืด
ใช่ไหมใช่ที่เดิมไหม ใช่ที่เคยชอบไหม
ใช่ หนูชอบตรงนี้แหละ
เพราะอะไร
เห็ดมันเยอะแล้วมันเดินง่าย
แต่ที่เราไปเก็บเห็ดน้ำผึ้งอันนั้นเดินยากกว่านี้นะ
เออ
มันแบบเป็นเขาเป็นถลายอันนี้มันเป็นแบบทาง เป็นพื้นเรียบๆอ่ะ นี่ก็เห็ดขึ้นเต็มไปหมดเลยเด้ แต่ไม่มีเห็ดที่เราอยากจะเก็บ ที่เรารู้จักก็เลยเนี่ยสวยมาก